ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับคุณซิดดิกครับ สวัสดีป้าตีนะฮะ สวัสดีน้องเมย์สวัสดีป้าบัตรนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ไปทำงานมานะฮะ เสร็จงานครับผม
เพลงเพราะนะฮะจากแม็กซ์เจนมานะ
ทักทายครับ
สวัสดีวันเริ่มต้นสัปดาห์กันด้วยนะครับ 15 มีนาคมตรงกับวันจันทร์กึ่งกลางเดือนพอดีเลยครับครึ่งเดือนผ่านไปพร้อมกับผมดีเจไปประวัติจริกันกุลนะครับ
สวัสดีวันเริ่มต้นสัปดาห์กันด้วยฮะ 15 มีนาคมนะฮะ พรุ่งนี้ก็ 16 แล้วนะฮะ
วันหนึ่งฉันได้เข้าป่าครับ เพลงชิลๆในช่วงบ่ายแบบนี้นะฮะ ให้คุณได้ฟัง Music Clear Your Mind ขอบคุณกันด้วยกับเลือกแอร์ดีครบจบที่ไฮเออร์นะครับ มาแล้วครับคุณผู้ฟังครับ พร้อมกับเพลงเพราะๆแบบนี้นะครับ ทุก request วันนี้ไปกับน้องเกรซรออยู่หลังไมค์ 020378093 ครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางออนไลน์ที่
เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ห่อนแท่นเด้โอ้โหผมอากาศบ้านผมเย็นมากครับ
Facebook ของ Cool Fahrenheit นะฮะคุณผู้ฟังครับสัปดาห์นี้เปิดมาให้คุณได้ลุ้นกันต่อกับการอร่อยเป็นคู่นะครับที่ชาบูสมายพบกับความสุขกับบุฟเฟ่60
เกาหลีครับ สวัสดีพี่มิมี่นะฮะ สวัสดีพี่แต้มว่าทำไมพี่แต้มถึงเร็วอ่ะพี่แต้มอยู่ใกล้เหรอ
กว่าเมนูไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำครับ
พี่แต้มอยู่ใกล้เหรอทำไมถึงเร็ว
เป็นชีสเนื้อวัวเนื้อหมูสารพัดลูกชิ้นซีฟู้ดแล้วก็น้ำซุปเนี่ยมี
เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับป้าตี ป้าตีอยู่ไหนเนี่ยอยู่ชัยภูมิเหรอ
4 แบบด้วยกันแจกทุกวันฮะวันละหนึ่งผู้โชคดีที่ไปทาน
วันนี้นะครับไปอัดรายการมานะครับผมที่ ช่องไทยชัยโยนะฮะเพิ่งเสร็จนะครับผม
อิ่มแบบ
ขอบคุณแม่ๆพี่ๆนะครับผมที่มาให้กำลังใจกันวันนี้ด้วยนะฮะ พี่แต้มป้าหมูนะฮะแล้วก็พี่อ้วนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมานะครับเสบียงเต็มหลังรถเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สะพานใหม่อ๋อใกล้อะดิโอ้ดีเลยไม่น่าล่ะ <laughs> เกาหลีมากวันนี้สวัสดีพี่อีฟ안녕하세요ชัยภูมิครับอ๋อชัยภูมินะฮะ ที่เธอพูดถึงเขา ถ้ากรุงเทพเกาหลีและนองจะเป็นไฟจริงเหรอ เป็นไฟก็คือร้อนใช่ไหม ร้อนใช่ไหม
จบในขวดเดียว หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นชีวิตคุณในหนึ่งวันต้องเริ่มด้วย
อากาศดีครับดูจากชุดผมนะอากาศดีครับ
สายคิดงาน
ดีมากนะครับดูจากชุดผม
ล้าเย็นต้องสดใสออร่าพร้อมไปออก
วันนี้ไม่มีอะไรนะครับผม ไหนๆก็ทำงานมาแล้วแต่งหน้าทำผมแล้วนะฮะก็เลยมาทักทายทุกๆคนหน่อยนะครับ มาทักทายทุกคนหน่อยนะฮะ ไม่น่าอะไรไม่น่าถึงวับมาได้ไง <laughs> สวัสดีพี่อ้อยนะครับสวัสดีคุณปรเมศนะครับผม28ไม่ได้ไปอ้าว ไปอบรมอะไรป้าตี ทำไมแบบนี้ ส่งไม่ได้ ยังไงมันเป็นยังไงยังไงยังไงตาโรยแล้วน้องกัดกลับบ้านพอดีเลย ใช่ครับกลับบ้านนอนนะฮะ แพ้แสงพี่เป็นแวมไพร์แพ้แสงแดดก็เลยตาลอยๆหน่อย ป้าตีไปอบรมอะไรอ่ะ มาเลย28น่ะ เบิ่งทางในเด้อ <laughs> เบิ่งอยู่ครับพี่อีฟ แบ่งคนละตาตาหนึ่งมองจอตาหนึ่งมองทาง <laughs> ทำไมมันเมาอย่างนี้ อ๋อที่รู้เรื่องเลยโอ้ทำไมข้างหลังมันรกขนาดนั้นมีแต่ไม้แขวนผ้า มีรถเป็น ตู้เสื้อผ้านะครับ รถก็เหมือนบ้านนะฮะเอาไว้แต่งตัวนะครับ แน่นๆนะครับเสื้อผ้า พร้อมออกงานนะครับทุกคน ใครมีงานอะไรก็เรียกใช้บริการได้นะครับผม ว่างมานานนะครับวันนี้ก็ไปทำงานเป็นงานแรกของปีนะฮะ เป็นพิธีกรนะครับรับเชิญนะครับ ของทางช่องไทยชัยโยนะครับรายการเพลงรักนักร้องนะฮะ โยโยมีใครยังอยู่บ้างเนี่ยไปหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีใครอยู่เลย ฟังเพลงไป อ๋ออบรมเกษตรกรเหรอฮะ เขาต้องอบรมด้วยเหรอป้าตี ขอให้การเยอะๆสาธุครับพี่ครับว่างมา4 เดือนแล้ว <laughs> อยู่ค่ะอยู่ แจมน้องเมย์ ทำไมมันเมาอย่างนี้ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่เลยเมาอยู่นี่ ยังไม่หนีใช่ไหมรอบหน้าไม่พลาด ได้เลยครับ จัดไปครับ เฮ้ยวันนี้เราได้นี้ด้วยอ่ะ28ไปกี่โมงครับประมาณ เดี๋ยวแอดมินน่าจะลงนะครับประบัติผมก็ไม่แน่ใจน่าจะบ่ายๆหรือเปล่า ไปเรียนรู้ไวครับอ๋อเรียนรู้ไว้ใช่ไหมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่วันนี้เราได้แหวนด้วยทุกคน <laughs> เราได้แหวนหัวใจด้วยครับผมน่ารักไหม เท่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  บัตรมาเลย28นะเจอกันนะครับสวัสดีพี่วิวครับผม love you love you เหมือนง่วงใช่นิดนึงแหละแพ้แสงไงเป็นแวมไพร์เจอแสงแดดไม่ได้
สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะสวัสดีชาว EFM นะคะ 94 คลื่นเพราะอารมณ์ดีเพลงลูกทุ่ง
28 ไม่รู้ได้ไปไหมไม่เป็นไรจ้าใครว่างใครสะดวกก็มาเจอกันครับ
เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองฮ่าเกิดอะไรขึ้นแต่ได้ยินแล้วหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ยินกันแล้วก็ชัดนะคะทักทายกันหลังจากที่
28 หวังว่าช่วงระยะก่อน 28เราจะมีงานให้ ทุกคนได้มาทักทายกันให้มาเจอกันนะครับ
เสาร์อาทิตย์ไปนะคะมาถึงเราก็เริ่มต้นที่
เธอ แบงค์สีอะไรนะสีเหลืองหรือเปล่า เลือกตั้งเหรอครับอ๋อ เลือกตั้งก่อนก็ได้ครับ <laughs> โอ้โหคุณมาริว อยากไปหาโฟกัสจังเลยครับมาทำไมครับคุณมาริว <laughs> เฮ้ยเห็นไป ทำบุญสาธุด้วยนะเพื่อนนะอนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะตะเวนทำบุญ อยากไปบ้างอ่ะเดี๋ยวจะไปบ้าง สวัสดีพี่ติ๊ดทำไมพี่ติ๊ดมาช้าล่ะวันนี้เนี่ย เจ้าแม่โซเชียลเรา อย่าหลับนะคะไม่หลับค่ะไม่หลับค่ะ สวัสดีคุณแป้งเดินทางปลอดภัยนะขอบคุณครับผม ลามันเพลงนี้คิดถึงพี่โอเลย เสร็จงานแล้วเหรอครับเสร็จแล้วครับพี่ติ๊ดเรียบร้อยครับผม โอ้นึกว่าจะแบบ ไม่รอดซะแล้ววันนี้นะฮะวันนี้ไปเป็นพิธีกรรับเชิญนะฮะ อ่านสคริปต์อยู่ประมาณ3วันนะไม่ได้หลับได้นอนนะครับผมกลัวจำไม่ได้นะฮะ <laughs> เรียบร้อยไปได้ด้วยดีครับทุกคนก็รอติดตามกันครับรายการ เพลงรักนักร้องนะฮะทางช่องไทยชโยฮะ เอาสีแดงเหรอ ไม่รู้อ่ะสีแดงหรือสีเหลืองไม่รู้แหละ หุงข้าวครับพี่ติ๊ดทำอะไรกินนะครับวันนี้ กี่โมงแล้วเนี่ยเอาบ่าย 3รถไม่ติดเหรอไหลได้เรื่อยๆครับ พอดีว่ามันช่วงเวลามันได้อยู่มันก็ยังไม่ติดมากครับ แต่ถ้าสัก 4-5 โมงนี่ก็โอ้โหรถติดแล้วหนักแล้ว นะครับ5 โมง6 โมงเนี่ยถึง2 ทุ่มเนี่ยติดหนักเลย แต่ตอนนี้ยังไหลได้เรื่อยๆอยู่ครับ ใครคิดถึงกันก็แวะเวียนมาเจอกันได้นะครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะมีงานเรื่อยๆมาให้ออกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีผลงาน ใหม่นะครับ เพลงใหม่ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันก็รอติดตามด้วยนะฮะ แบงค์ร้อยใหม่ใช่ไหมมันเป็นสีเหลืองไม่ใช่เหรอแบงค์ร้อยใหม่อ่ะใช่ไหม เป็นเพราะเธอ ไม่ชอบดอกไม้ อาจจะเป็นเพราะเธอ ไม่ชอบขนมที่ให้ อาจจะเป็น เพราะเธอ ไม่ชอบเพลงที่ฉันร้อง ไม่ชอบแหวนที่มอบให้ไป ผัดวุ้นเส้นเหรอครับ สวัสดีคุณบิว ความจริงที่แสนจะทรมานสิ่งที่มอบให้จากคนที่ไม่ใช่ รอทุกผลงานขอบคุณครับ ก็เท่านั้น คงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน คนที่เธอจะ ให้ความสำคัญ มันไม่ใช่เราต้องเข้าใจ แม้จะพยายามมากสักแค่ไหน ฉันเป็นแต่แค่ฝุ่น ไม่มีแม้ค่าอะไร กับคนที่ไม่ใช่ก็ได้เท่านี้ โอ้ yeah อาจจะเป็น เพราะเอง อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะทุกคน อย่าเพิ่งหลับนะฮะ ขับรถดีนะคะ ขอบคุณครับผมคุณบิว คุณบิวทำอะไรอยู่จ๊ะ
อาจจะเป็น ฉันเอง ที่ต้องเก็บไว้ ในความฝันแค่เพียงคนเดียว
ฉันมันเข้าใจความจริงบางอย่าง ความจริงที่แสนจะทรมานจากสิ่งที่มอบให้จากคนที่ไม่ใช่ สุดท้ายก็เท่านั้นคงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน คนที่เธอจะ ให้ความสำคัญ แต่ไม่ใช่เราต้องเข้าใจ ไม่หนีค่ะ ไม่หลับร้อนมากเลย อากาศร้อนใช่ไหมฮะ เพิ่งตื่นค่ะวันนี้ไปสำรวจป่า เฮ้ย ไปป่าที่ไหนอ่ะพี่บิวคุณบิว ไปสำรวจป่าด้วยเหรอ ก็ได้เท่านี้ ไม่หลับนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปแล้วแหละผมใกล้ถึงบ้านแล้ว ผมมาทักทายแป๊บเดียวครับผม เพราะว่าวันนี้ไปทำงานมาฮะก็เลยนั่นแหละแวบมาหน่อยนะคิดถึงทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะฮะใกล้สงกรานต์แล้วด้วย คงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน คนที่เธอจะให้ความสำคัญ แต่ไม่ใช่เราต้องเข้าใจ แต่จะพยายามมากสักแค่ ไหน ถ้าหลับเดี๋ยวเฮียหาย ใช่ไหม ก็ได้เท่านี้ถึงแล้ว ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน คิดถึงเหมือนกันครับพรุ่งนี้หวยออกแล้วมีเลขเด็ดไหม นี่ครับผมขับอยู่นี่แหละเลขเด็ด <laughs> ฉัน ถึงบ้านแล้วครับผม
You are listening to Like FM.
เสร็จแล้วเราก็จะ ไปออกกำลังกายกันต่อนะฮะพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งล้างหน้านะฮะ จริงหรือเปล่า ต้องลองครับปตีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ คนละเพลง หัวใจ ที่ได้ ไปถึงห้องเลย <laughs> เอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวทำห้องสะอาดสะอาดหน่อยจะทำคลิปเปิดบ้านอยู่ครับ เปิดห้องไม่ใช่เปิดบ้านบ้านยังไม่มีครับ ความรักจริงๆมันคืออะไร ใครได้อยาก ใจ เธอ รักใครความรักจริงๆมันคืออะไร จากไปแล้วจริงๆ ทำไมมันเด้งออกเด้งเข้าเด้งออก ใจ คืออะไร ใครได้ยอม เธอรักใคร จอดแล้วครับผมถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ทาปากก่อนปากแห้ง ปากแห้งมากช่วงนี้ เย้ทาปากด้วย มีใครยังอยู่กับเราบ้างอะ คืออะไรสวัสดีพี่สไรครับผมป้าออนเพิ่งมาเหรอคะไหนครับป้าออน สุดท้ายเธอรักใคร ทำไมเปิดมันรกมากเลย คืออะไร จากไปแล้วทำไม หิวข้าวมาก มีอะไรกินบ้างวันนี้โอ้โหเสบียงเพียบ ขอบพระคุณเสบียงจากแม่ๆทุกคนนะฮะ เสบียงเยอะมาก อุตส่าห์ลดน้ำหนักมาวันนี้ก็น่าจะเพิ่มมาอีกสัก3 โลนะฮะ เสบียงเพียบเลยนะขอกินสักนิดหน่อยหิวข้าวนะ ขนมปังปังปัง คือมากกลางวันวันนี้ไปทำงานมาครับผมก็เลยเสร็จงานแล้วก็เลยมาทักทายทุกคนครับ กลางคืนไม่รู้จะได้มาหรือเปล่าผมล้างหน้าแล้ว ขนมปัง อร่อยอร่อยหวานหวาน ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ ดูแลสุขภาพด้วย เช่นกันนะครับน้องเมย์เฮ้ยอยากกินส้มตำอ่ะ หิวส้มตำมากเลยเดี๋ยวสั่งส้มตำมากินดีกว่า อ้วนไม่กลัวแล้วพี่ช่วงนี้ ตอนนี้ลดมาได้3 โลอ่ะ2 โล 3 โล ดูกัดอยู่ดูทีวีฮะ เพิ่งเสร็จธุระเลยครับแล้วเข้ามาดูช้าไปไม่เป็นไรครับบอล สวัสดีทักทายนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นไปห้องแล้วแหละดูไลฟ์กัดค่ะสวัสดีครับพี่จิราพร จัดไป เดี๋ยวผมจะค้นหมดเลย รดน้ำมะนาวโอ้มีสวนมะนาวเหรอพี่สไล หิวส้มตำเนาะ เมื่อกี้กินผลไม้ครับกินขนุนครับบักมี่ครับ หมูกระทะเอ้ยน้องออสวัสดีจ้าผมชวนเป็นหมูกระทะอะไรเขาลดความอ้วนอยู่ แต่จริงๆก็กินได้นะ คือตอนนี้ผมทำหลายอย่างนะกับการลดความอ้วน ลดน้ำหนักไม่ได้ลดความอ้วนหรอก ทำ ควบคุมการกินเป็นเวลาออกกำลังกายนะครับ บอกแล้วว่าที่สำคัญหลักสำคัญของการ คุมน้ำหนักคือการ กิน ออกกำลังกายก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า เรากินให้ น้อยลง มื้องดมื้อลงนะครับ ก็คือผมกินข้าวตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึง 2 ทุ่มหลังจากนั้นก็จะไม่กินเลย ทั้งวัน ยาวๆ แล้วก็มากินอีกทีก็คือเที่ยง กินเที่ยง พรุ่งนี้ค่อยลด น้องออน่ะน้องออไม่อ้วนไง น้องอออยู่บนใช่ไหมตอนนี้อยู่บนปะ ถ้าอยู่แค่ตั้งวงชาบูแล้วค่ะโอ้โหจัดไป อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินซาบูถึงแล้วเพิ่นวะ โอเคเดี๋ยวผมไปหา ถุงไปใส่ของมานะ พอไหม นี่เสบียงเยอะนะฮะ ขนมปังนะฮะ มีน้ำด้วย น้ำห้องผมหมดพอดีไม่ซื้อน้ำ โอ้ยของหวาน ข้าวเหนียวบกม่วงก่อนหน่อยสุดยอดเลย ของแซ่บของแซ่บ แต่อย่ากินเยอะกินตามเวลาได้ครับเรากิน น้อย เรากินน้อยอยู่แล้ว ลูกสาวควบคุมน้ำหนักใต้วันละ1 โลใช่ผมก็ได้ประมาณนั้นแหละฮะ ถ้าคุมจริงๆนะ แต่จริงๆอ่ะอย่าไปเครียดกับมันมากถ้าเครียดกับมันมากแล้วมันจะเหนื่อยครับผมก็พยายามชิวๆกับมัน อาทิตย์หนึ่งก็ลงประมาณ 2-3 โล แต่ว่าถ้าเครียดเมื่อไหร่อ่ะ หนัก อันนี้ก็เก็บไว้กินได้หลายมื้อหลายวัน หลายมื้อหลายมื้อ ห่อนบ่ ตอนนี้อยู่บนรถไม่ร้อนครับแต่ขึ้นไปห้องน่าจะร้อนมาก ห่อนแท้นะฮะแต่งตัวอยู่เกาหลี ไม่เลยพี่ไม่ผอมเอาพยายามแล้วไม่ได้ เฮ้ยลองดูลองดูนี่ลองนี่เพิ่งฝึกทฤษฎีนี้จริงๆก็คือกินอ๋อลองไม่กินข้าวไม่กินข้าวเช้าแล้วก็กินข้าวตอนเที่ยงอ่ะ กินข้าวตอนเที่ยงจนถึงกินได้ตอนตั้งแต่เที่ยงจนถึง2 ทุ่มอ่ะหลังจากนั้นก็คือไม่ต้องกินเลยกินแต่น้ำอย่างเดียว อยู่อุบลใช่ไหมนั่นแหละลองดูตอนแรกก็ทำอันนี้เหมือนกันทำคีโตนะฮะ คีโตไม่ไหวครับมันไม่ได้กินข้าว แล้วมันร่างกายผมต้องการข้าวมานิดนึงให้หล่อเลี้ยงอ่ะ ไม่งั้นมันทรมานมันจะหิวตลอดเวลามันจะไม่อิ่ม ผมก็เลยต้อง กินอะไรก็กินเถอะ ใช่พี่ปายทำ IF ด้วยแล้วก็ออกกำลังกาย ทำ IF แบบเวอร์ชันแรกๆนะยังไม่ hardcore มาก แต่มันลงจริงนะลงเยอะแบบเยอะมากเลยตกใจเลยอะคือไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ปกติลดน้ำหนักอะ โหยากยากมากเรียกได้ว่ายากมาก แต่ตอนนี้คือแบบอาทิตย์หนึ่งอะลงมา 2-3 โลผมก็ยังงงว่ามันน่าจะเกี่ยวเพราะกินคุมการกินสำคัญที่สุดออกกำลังกายก็ส่วนหนึ่งครับ ถ้าไม่ออกเลยก็กินอย่างเดียวก็ลงผมเชื่อว่าลง เพราะว่าสำคัญมันคือการกิน แต่ว่าตอนนี้แมสผมอยู่ใน เดี๋ยวเขาไม่เข้าห้องเลย หาแมสกันเด้อ แมสเราไปไหน ใครนิยาม เฮียกินเยอะเหรอครับใช่ครับกินเยอะเป็นคนที่กินเยอะมากเป็นแบบ เป็นคนชอบกินน่ะง่ายๆน้องเมย์ เป็นคนที่มีความสุขกับการกินมาก คือเราลดน้ำหนักในแบบที่แบบว่าเราต้องไม่ให้ความสุขเราหายเรากิน ใช่ ผมดูที่ว่าหน้าผมลงหรือเปล่าแล้วก็หุ่นผมลงหรือเปล่าแค่นั้นนะฮะน้ำหนักเพราะว่าเราออกกำลังกายด้วยฮะไขมันมันอาจจะแปลเป็นกล้ามเนื้อน้ำหนักมันอาจจะไม่ได้ลงมากแต่ว่าต้องดูความฟิตความกระชับด้วยเนาะพี่ปาย เปิดหน้าผากรับทรัพย์สาธุครับนี่ได้รับมาแล้วครับ100ครับ นะฮะ ได้แหวนรับทรัพย์มาแล้ว <laughs> คุณพี่แต้มบอกว่าเดี๋ยวน้อยหน้านะฮะเดี๋ยวนะให้ถูก ดิ101เด้อ ดีครับโฟกัสไปไหนมาสวัสดีพี่สุภเลิกครับผมไปทำงานมาครับ เพิ่งเสร็จงานครับผม ใช่ครับประบัติแต่ก่อนไม่ได้ควบคุมการกินครับกินไปเรื่อยนะหิวก็กินตอนนี้หิวก็คืออดเอา ตอนกลางคืนเป็นช่วงที่ทรมานมากแต่ก็เริ่มชินแล้วกินแต่น้ำมันต้องทำแหละครับถ้าอยากดูดีก็ต้องทำ ไงโฟกัสหล่อตลอดขอบคุณครับผม มันดีแล้วข่าวยังครับยังเหลืออีกเยอะครับเอาให้มันลงมานิดนึง ให้มันลงมาแล้วใส่เสื้อผ้าเซตเดิมๆได้ผมก็ดีใจแล้วครับ ให้แบบใส่เสื้อผ้าได้ คือที่ผมต้องลดจริงๆอ่ะคือเพราะว่า น้ำหนักมันขึ้นเยอะแล้วก็มันใส่เสื้อผ้าไม่ได้นะครับผมก็เลยลดแต่ตอนนี้ กลับมาเป็นปกติสุขแล้วทุกคน กลับมาเป็นปกติแล้วครับกลางคืนงดข้าวใช่แล้วกินน้ำจ้ะ100จะพอลดน้ำหนักเลยครับ <laughs> คืออะไรครับ ป้าอ่อนนี่แหละครับหมายถึงเงิน100เหรอ <laughs> ลดอยู่ครับ ชิวๆครับอย่าไปคิดอะไรมากครับ ขอแค่ไม่อ้วนมากก็พอครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ ลงไปแล้ว โอเคกินนมอัลมอนด์ได้แบบที่น้ำตาล 0% เหรอพี่ ผมไม่กินอะไรเลยตอนนี้ผมกินแต่น้ำผมผักดิบ ดิบเลยแบบโหดเลย ดูเสบียงในวันนี้นะโอ้โหแน่นมาก อ๋อเฮ้ยแสงดีว่ะ แสงดีอะทำไมไม่มาไลฟ์ตรงนี้ เอาไปหวยครับไปหวยไม่ใช่ ทำประจำกลางคืนก็แต่กลางวันไม่ยั้ง ก็ยั้งบ้างครับยั้งบ้างอย่ากินเยอะครับ ก็คือกินอาหารที่อยากกินนะครับแต่อย่ากินเยอะเกินปริมาณก็พอถ้าเป็นผมสมัยก่อนผมยัดอย่างเดียวครับ บุฟเฟ่นี่คือต้องคุ้ม สำหรับผมนะ ผมหน้าเริ่มยาวแล้วนะครับผมหน้ายาวหน้าเริ่มยาวเรียวอ๋อนึกว่าผมยาว ใช่ครับน้ำหนักลงหน้าก็จะลงครับ ยังไม่ได้ไปเสริมหล่อเลยครับ เดี๋ยวต้องไปเสริมหล่ออีกหลายอย่างครับ กินได้หลายวันเลยใช่ครับ เฮ้ยแสงดีมากเลยอะ โห แสงคือดื้อมากเลย มันดื้อมากเลยครับ ตอนนี้จะแบกไปยังไงให้หมดเลย เดี๋ยวนะ ขอใส่แมสก่อน จะเข้าลิฟต์ เจอผู้คนไม่ได้ ไปทำหน้ามาเปล่าครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวว่าจะไปหาหมออยู่ครับ ดูแลผิวหน้า ว่าจะไปดูแลผิวหน้าเพราะว่า เดี๋ยวจะมี Single ใหม่มา ลดไวจังจริงครับป้าออนผมก็ตกใจว่ามันลดไวมาก ถูกต้อง นึกว่าเลิกอะไรแล้วยังพี่ยัง เดี๋ยวจะเลิกกันแหละผมถึงบ้านแล้วครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ อยู่เป็นเพื่อนนะครับมาส่งผมถึง บ้านเลยนะฮะ วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวว่างๆจะแวะมาทักทายใหม่นะฮะบ๊ายบายนะครับถึงบ้านแล้วสวัสดีทุกคนนะครับคิดถึงนะฮะดูแลสุขภาพด้วยครับบ๊ายบายมีงานเจอกันเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วเด้อบ๊ายบายเด้อ